สวัสดีค่ะ Choroscope ค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการดูหัวข้อคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ เนื่องจากว่า วันนี้เราจะให้เลือกตัวเลขเนาะ กอง หนึ่ง สอง สาม นะคะ เลือกตามตัวเลขที่ชอบก็คือกองที่หนึ่ง เลขหนึ่ง กองที่สอง เลขสอง กองที่สาม เลขสาม เอ่อ ไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ ที่ถ้าใครดูไพ่กับโชเนี่ย ดูส่วนตัวเนี่ย โชจะใช้สำรับนี้ ถือว่าเป็นสำรับ original สำหรับที่โช เอ่อ ใช้มันนานมากนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่เขาเป็นกล่องเหล็ก เก็บไพ่แล้วมันไม่ คือพกไปได้ทุกที่ไพ่ไม่ยับนะคะ แล้วก็เป็นไพ่แบบมินิ คือชอเป็นคนที่มือ เล็ก เนี่ย ไพ่แบบมินิมันเลยตอบโจทย์ เพราะว่าถ้าเจอไพ่แบบสำรับใหญ่ใช่ปะ ก็คือ มันจะกำไม่ได้เลย เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้คือไพ่สำหรับ สำรับใหญ่ที่เคยดูให้เรื่องของน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็จะมีตัวเนี้ย เนี่ย อันเนี้ยเป็นสำหรับเล็กเห็นปะ มันต่างกันนะคะ ก็เลยถ้าดูแบบ ดูกับโชนะ สำรับนี้จะเป็นสำรับที่ สำหรับโชคือ ค่อนข้างจูนกันติดนะคะ หน้าไพ่จะเป็นหน้าไพ่ปกติเลย เป็นหน้าไพ่ original นะคะ Rider Waite Tarot ซึ่งน่ารัก เป็นไพ่ที่ถ้าใครเริ่มดูไพ่ก็จะต้องเริ่มจากหน้าไพ่ประมาณนี้นะคะ ถึงจะไปดูไพ่ในรูปแบบอื่นๆได้ ไม่งั้นมันจะงง ก็หัวข้อวันนี้คุณเป็นคนแบบไหนนะคะ ที่ทำวันนี้เพราะว่า เพิ่งเปิดช่องเนาะ แล้วก็ เอ่อ โชว์เป็นคนหนึ่งที่ถ้าจะดู pick a card ใครก็ตาม ใน YouTube หรือว่าไปดูดวงส่วนตัวหรืออะไรก็ตามนะคะ โชมักจะ ให้เขาทายนิสัยโชก่อน หรือว่า ในสำหรับนั้นถ้าดูพื้นดวงดูอะไรเงี้ย มันจะต้องมีไพ่ประจำตัวเราขึ้นมา ถ้ามีไพ่ประจำตัวเราขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแสดงว่าโอเคคนนี้ดูแม่นละ อ่านไพ่เป็นนะคะ สนิทกับไพ่ แต่ถ้าไปดูส่วนตัวแล้วเจอไพ่ประจำตัวไม่ขึ้นเลย อันเนี้ย จะมักจะไม่ค่อยตรง แล้วก็ไม่ตรงจริงนะคะ วันนี้ก็เลยอยากลอง อยากลองท้าทายตัวเองดูเหมือนกันนะคะ ให้ ลองเข้ามาดูกัน ให้คนเขาเรียกอะไรนะ ให้เพื่อนๆลองเข้ามาดูกันว่าสามกองเนี้ย มาดูลักษณะกันว่าไพ่จะอ่านเราถูกไหมว่าเราเป็นคนแบบไหนนะคะ ก็ น่าสนุกดีนะคะ ลองให้ไพ่เขาทายดูว่าเราเป็นคนแบบไหนก็ลองเลือกกองดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปเจอกันข้างในค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ โชว์สับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใบที่ได้ก็คือ The Lovers Ace of Swords Page of Pentacles Ace of Cups แล้วก็ Ace of Pentacles มันจะตกคอ หัวข้อก็คือคุณเป็นคนแบบไหน อืม จากที่เห็นนะคะ พื้นฐานเลยคุณเป็นคนที่ครอบครัวมีพื้นฐานด้านการเงินที่ดี support ได้ คุณอยากทำอะไรก็ได้ทำ เช่นอยากเรียนเปียโนอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างใช้เงินเยอะใช่ไหมคะ แต่ว่าที่บ้านก็ support ได้ คุณอยากกินอะไรเขาก็หาให้คุณได้ คือพื้นฐานการเงินดีอ่ะ มันก็เลยส่งเสริมให้เรื่องอื่นๆมันมันดีไปด้วย อันนี้คือพื้นฐานเลย แล้วก็คุณเป็นคน เป็นคนน่ารักอะค่ะ เป็นคนน่ารัก บางคนชอบพวกศิลปะ อืม คุณค่อนข้างที่จะ ในชีวิตคุณน่ะ คุณมักจะได้ทำในสิ่งที่ ที่ตัวเองชอบ เช่นถ้าใครชอบวาดรูปชอบศิลปะ คุณก็จะได้ทำงานเกี่ยวกับการ การวาดรูป ที่บ้านก็ support เรื่องการวาดรูปอย่างเงี้ยค่ะ เป็น เป็นประมาณนี้ อันนี้คือพื้นฐานของคุณ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในบางคน คุณ เวลาคุณ คุณรักใครแล้วอะ คุณมักจะรักเขามาก เวลาที่คุณตกหลุมรักใคร หรืออาจจะเป็นความรักในแง่ของครอบครัว พี่น้องเพื่อนฝูง คือไม่ว่าใครก็ตามที่คุณรู้สึก เออ คุณรักเขา คุณนับเขาเป็นครอบครัวแล้ว รับเขาเข้ามาในชีวิตแล้ว คุณจะไว้ใจแล้วก็ค่อนข้างรักเขามาก แต่ในขณะเดียวกันคุณก็คิดมาก คิดแบบ คิดมาก เช่น บางทีคุณอาจจะมองว่าแบบ โอ้ คุณรักเขามากเลย แต่เขาคงไม่รักคุณมากขนาดเท่าที่คุณรักเขาหรอก อย่างเงี้ย เออ หรือบางคนอาจจะเป็นแบบ เออ เราชอบเขาแต่เขาชม ไม่ชอบเราหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยมันมีความคิดไปเองอะค่ะ คิดไปเองคิดไปคนเดียว ทางทางที่จริงๆแล้ว คุณไม่รู้หรอกคุณไม่เคยถามอีกฝ่ายเลยว่าอีกฝ่ายชอบคุณไหม หรือว่าอีกฝ่ายรักคุณไหมหรือยังไงหรือหรือชอบไหมหรืออะไรแต่ว่า คุณคิดไปแล้วว่าเออเขาเขาคงไม่ไม่โอเคหรอกเขาคงไม่ชอบหรอกอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆคุณก็คิดเยอะนะ แบบจะซื้อของกินสมมติจะซื้อข้าวไปให้น้องโอ้ยน้อง คงไม่อยากกินข้าวที่เราซื้อให้มั้งหรือเขาคงกินแล้วหรือเขาอะไรอย่างเงี้ยคุณคิดมากไปอะค่ะอืมเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะ ซึ่งบางอย่างมันยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่คุณคิดรอไว้ละแล้วก็เป็นการคิดในในแง่ลบด้วย อันเนี้ยที่เห็น ที่เห็นแบบแรก อีกแบบหนึ่งนะคะ จะกลับกัน คือ คุณ มักจะโดน กดดันจากคนที่ ที่คุณรัก เช่นที่บ้าน โดนกดดันจากที่บ้าน แบบ ตอนเด็ก ที่บ้านมีเงินเยอะก็จริง แต่ว่า ก็อาจจะมีการกดดันว่า คุณต้องต้องต้องเรียนได้ที่หนึ่ง อย่างเงี้ย หรือว่าคุณจะต้อง ได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทำไมคุณถึงได้แค่ สามจุดเก้า แบบนี้ค่ะ มีมีความโดนกดดัน หรือไม่ก็ ขอโทษนะคะน้องแมวเดินมา หรือไม่ก็ เป็นประมาณว่า ไม่ไม่ ไม่ครับอย่าอย่ามายุ่งกับไพ่แบบนี้สิ อ่าหรือไม่ก็คือ หรือไม่ก็คือเป็นในเคสของ คนรักอาจจะมีความกดดันคุณแบบ ทำไมเธอไม่เหมือนคนอื่นทำไม อะไรอย่างเงี้ยแบบ เนี่ยคนอื่นเขาซื้อดอกไม้ให้ แฟนในวันวาเลนไทน์แต่คุณไม่ได้ซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยเออมีความถูกกดดันนะคะ แต่โดยพื้นฐานคุณน่ะคุณ ค่อนข้างเป็นคนคิดบวก ประกอบกับเวลาคุณทำอะไรในชีวิตถ้าคุณได้ทำในสิ่งที่คุณ คุณชอบมันเลยการโดนกดดันนี้ มันไม่ได้ส่งผลกระทบกับคุณเท่าไหร่ เนี่ยเห็นอยู่สองแบบนะคะ ซึ่ง ในบางคนอาจจะมองว่าโชอาจจะพูด พูดกว้าง กว้างกว้าง แต่จริงๆคือไม่ใช่นะคะ เอ่อ ถ้าไพ่ขึ้นมา แล้วมันอ่านได้สองแบบโชก็จะอ่านให้ฟังทั้งสองแบบ เนื่องจากว่า ปกติเวลาโชดู ดูส่วนตัวค่ะ มันจะมีคนถามใช่ไหม จะมี จะมีคนถามส่วนโชเป็นคนเปิดไพ่เพื่อตอบ แต่ทีเนี้ยเวลาดู โดยภาพรวมแบบนี้ค่ะ มันไม่มีคนถาม มันคือการที่โชตั้งคำถามขึ้นมาเอง ดังนั้นน่ะ มีสิทธิ์ที่ไพ่อาจจะขึ้นคำตอบได้ หนึ่งถึงสอง คำตอบ โชก็จะอ่านตามความเป็นไปได้นั้นๆนะคะ ไม่ได้หว่านแหนะคะ เออ ให้ตรงอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ ก็คืออ่านตามนี้จริงๆ คือเวลาเปิดห้าไพ่ เอ่อ ไพ่ห้าใบนะคะ ไพ่ตัวตนของคนกองที่หนึ่งจะอยู่ตรงนี้ จะถึงบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคน แบบไหน พื้นฐานคุณก็คือครอบครัวคุณอะค่อนข้างมีเงิน ใช่ แล้วตอนนี้คุณก็ นอกจากมีเงินแล้วคุณก็จะได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ แล้วตอนนี้คือคุณเนี่ย ถ้าใครทำงานนะคะ ก็จะได้ทำงานแบบที่ ที่มันเป็นงานสบาย เป็นงานที่ใช้พรสวรรค์ เป็นงานที่ใช้ความสามารถที่ไม่ใช่ใครก็ได้จะเลียนแบบได้ อาชีพอะไรบ้างอะ อันนี้มีสิทธิ์ไปทางศิลปะ อ่ะ คุณอาจจะเป็นนักวาดก็ได้อย่างเงี้ย ซึ่งแบบการเป็นนักวาดมันไม่ใช่ใครก็ได้จะวาดรูปนะ จริงๆ ชัวร์วาดรูปไม่ได้ ค่อนข้างอิจฉาคนที่วาดรูปได้ด้วย แบบเออเก่งจังเลยอะไรแบบเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้ทำอะไรแบบนี้หรือแบบ อะไรอะ อาชีพอื่นๆ ทนายอะ หมอ เอ่อ พยาบาล หรืออะไร นึกไม่ออกเหมือนกันค่ะว่ามันเป็นอาชีพแบบประมาณไหน แต่ว่าเป็นอาชีพที่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเลียนแบบได้ง่าย นะคะ อืม แล้วมันเป็นอาชีพที่คุณชอบด้วย พื้นฐานคือคุณทำได้ดี ซึ่ง อันนี้คือสิ่งที่เห็นนะคะ สำหรับ เพื่อนๆกองที่หนึ่ง ตรง ไม่ตรงยังไงก็ ก็ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่ตรงน่าจะลอง ลองเลือกกองอื่น เพราะว่ากองนี้เห็นอยู่สองแบบจริงๆ ถ้าไม่ใช่คุณ คิดแบบคิดระแวงไปเองก็ต้องเป็นการถูกกดดันนะคะ เนื่องจากไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ตัวตนใช่ไหมคะ ไพ่สี่ใบข้างๆเนี่ยเขาจะ สลับได้สลับกันได้ เนื่องจากพอโชว์เห็นไพ่แล้วเนี่ยโชว์สามารถแบ่งออกเป็นสาม สอง สอง สาม สังเกตจากตัวตนของคุณหันมาด้านนี้ ดังนั้นเนี่ยคือการใช้ชีวิตของคุณ แต่ตรงเนี้ยมันมีสิทธิ์ที่จะแปลได้สองแบบก็คือ อย่างที่โชว์บอกไปแบบที่หนึ่งกับอีกแบบก็คือแบบที่สอง เพราะมันส่งผลกับคุณด้านนี้นะคะ ดังนั้นมันแปลได้สองแบบนะคะ ไม่ได้อ่านหวานแหจริงๆ <laughs> คิดว่าบางคนอาจจะแบบเออมองแบบนั้นนะคะ ก็เห็นเท่านี้นะคะสำหรับกองที่หนึ่งตรง subscribe นะคะ ถ้าไม่ตรงก็ก็ซับอยู่ดี บังคับซับ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ หัวข้อของเราก็คือ คุณเป็นคนแบบไหนเนาะ โชว์สับไพ่ไปแล้วนะคะ ได้มาทั้งหมด ห้าใบนะคะ มาดูเลยใบแรก Nine of Swords Strength Five of Pentacles King of uh, Nine of Wands และก็ Nine of Pentacles ค่ะ เอ่อ เอาจริงๆ กองสอง อย่างแรกที่เห็น รู้สึกว่าบ้านรวยไหมคะ กองเนี้ย คุณต้องมาจากครอบครัวที่มีฐานะแบบรวย เกิดมาบนกองเงินกองทอง ถ้าไม่ใช่ก็คือตอนนี้คุณมีเงินมีทองอะ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องหาเงินได้ด้วยตัวเอง ในบางคนคุณแม่รวย แล้วตัวคุณก็น่าจะดีด้วย บ้านก็รวย หน้าตาก็ดี หลายๆครั้งเลยมักจะถูกเอาเปรียบจากคนรอบข้าง ใช่ไหม เหมือนบางทีคุณจะชอบ ชอบไปเจอคนที่แบบ พอเขาเห็นว่าคุณโอ้ยหน้าตาก็ดี เงินก็มีกลายเป็นมาคบกับคุณเพราะคุณมีเงิน เพราะคุณ support เขาได้ เหมือนแต่ตัวเขาไม่ไม่ได้อยากที่จะ support คุณนะ เขาเข้ามาเพื่อกอบโกยอะ มาเพื่อให้คุณเลี้ยงเขา เพราะพื้นฐานคุณก็เป็นคนคนน่ารักไงคะ เป็นคนใจดีอ่ะ ใจดีกับคนนั้นคนนี้ เลยกลายเป็นว่า คนพวกนี้เข้ามาเอาเปรียบคุณ เชื่อว่าลึกๆแล้วคุณรู้นะ อืม ว่าว่าเขาเข้ามา แบบไหน แต่พื้นฐานคุณเป็นคนน่ารักที่บ้านสอนมาดี เลยไม่ค่อยคิดมาก อารมณ์เหมือนมีเงินเยอะด้วยแหละ มันไม่ได้สะเทือนเนาะ อืม ทีเนี้ย ชมกำลังชั่งใจนิดหนึ่งว่า strength ใบนี้หมายความถึงคุณหรือหมายความถึง คนที่อยู่รอบตัวคุณ เพราะว่า เนื่องจากมันเป็นไพ่ที่ดูภาพรวมใช่ไหมคะ ไม่ได้มีคนถามตอบโดยชัดเจนเนี่ย มันทำให้บางทีไพ่ขึ้นประมาณนี้โช โชแปลไม่ได้ มันอ่านยาก เดี๋ยวโชขอดู โชขอสับไพ่ดูเพิ่มหน่อยว่า strength ตัวนี้คือใคร โอเค ได้มาหนึ่งใบ เป็น The Hangman เดี๋ยวขยับไพ่หน่อยนะคะ อือหือ โอเค ถ้าให้โชอ่าน แบบ ที่โชคิดว่าใช่นะ คือคุณน่ะ พื้นฐานคุณดีค่ะ เห็นไหม สองใบหลังเนี่ย คือตัวตนคุณ ครอบครัวคุณ มันดู มันดูดีไปซะทุกอย่างเลย แล้วทำอะไรรู้ป่ะ ทำ ทำให้คนอื่นอิจฉาค่ะ อิจฉา เขาอิจฉาคุณ เขาแบบ ทำไมคุณครบอ่ะ ทำไมคุณมีเงิน มีงานที่ดี หน้าตาก็ดี หุ่นก็ดี อะไรอย่างเงี้ย เขาก็อิจฉา พออิจฉาแล้วเขาก็มีความแบบ เข้าใจไหม อยาก อยากที่จะเข้า เข้าหาคุณ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะแบบเอาเปรียบ อืม หรือบางทีอาจจะเข้ามายืมเงินตรงๆเลยก็ได้ เข้ามาเอาเปรียบคุณในเรื่องอื่นก็ได้ หรือ พาให้คุณไปเจอสถานการณ์ที่ไม่โอเคก็ได้ เขาคิด เขาคิดจริงๆนะ คือชมไม่รู้ว่านะตอนนี้คุณเจอใครอยู่นะคะ แต่ว่าก็ระมัดระวังไว้นิดนึง เพราะว่า ดู ดูจ้อง ดู ดูจ้องจะเข้ามาขอเลยอะ ดูจ้องจะมาแบบเอาเปรียบแบบชัดเจน แล้วเขาเหนือกว่าคุณนิดนึงอะเหนือกว่าในที่นี้คือแบบ คือคุณนะพื้นฐานคุณเป็นคนใจดีน่ารักใช่ไหมคะ แล้วคนพวกเนี้ยเหมือนเขามีเล่ห์เหลี่ยมที่จะทำให้คุณแบบ อืมอืมยอมยอมแบบ ดูน่าสงสารก็ช่วยเขาอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆเขาไม่ได้น่าสงสารแบบนั้นนะคือเขาสร้างภาพ อืมทำให้คุณ รู้สึกเห็นใจแล้วคุณก็สุดท้ายแล้ว กลายเป็นคุณถูกเอาเปรียบทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัว เอาเป็นว่าก็ เอ่อ อยากให้เราระมัดระวังนะคะ คนที่เข้ามาไม่ว่าจะใครก็ตาม เพราะว่าพื้นฐานคุณเป็นคน คนรวย คนรวยคนหนึ่ง อืม ดังนั้นแบบ อาจจะต้องดูคนดีๆเนาะ พอแบบมีเงินแล้วก็อย่างนี้แหละ บางคนเข้ามาก็มีจุดประสงค์นะคะ ก็ลองดูแล้วกัน ซึ่ง อันนี้ไพ่ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนแบบไหน ไพ่ขึ้นมาเตือน รู้สึกไพ่ขึ้นมาเตือนนะ ไม่ได้แบบ บอกชัดเจนขนาดนั้นนะคะ เอ่อ ต้อง ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าโชจะอ่านไพ่ตามที่ไพ่ขึ้นจริงๆ จะไม่ได้ อ่าน เหมือนจะ คือถ้าไพ่ขึ้นความรู้สึกโชอะ รู้สึกแบบไหนแล้วไพ่ขึ้นแบบไหนโชจะอ่านตามนั้น จะไม่ได้ทู่ซีอ่านให้มันกลายเป็นว่าคุณเป็นคนแบบไหน อย่างเงี้ยค่ะ เพราะบางทีในหลายๆครั้งเนี่ย ไม่ว่าเราจะเปิด Pick a Card ใน YouTube นะคะ หรือว่า ดูดวงส่วนตัวที่โชเคยดูให้อะไรเงี้ย บางทีถามคำถามหนึ่ง แต่ไพ่เลือกที่จะตอบเล่าเรื่องให้ฟังเนี่ยก็มีนะคะ หรือว่าอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยก็ดันไปตอบมีคำถามก็มี หรืออาจจะไปพูดเรื่องอนาคตก็มี ดังนั้นเนี่ย ค่อนข้างยากทีเดียว ยิ่ง ยิ่ง Pick a Card ยิ่งยาก เพราะว่าไม่ได้มีคนถาม ถามที่ชัดเจนนะคะ ก็ มันเป็นภาพรวมเนาะ ก็หวังว่าจะตรงบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อย ก็ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ที่ ที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะ สับไพ่ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน หัวข้อคือคุณเป็นคนแบบไหน ใบแรกนะคะ Justice The Hermit Seven of Wands Queen of Cups แล้วก็ The Fool คือกองเนี้ย ก็อ่านยากเกิน เอียงไหมคะ ไพ่โชว์เอียงทุกคลิปเลยอะ อ่าโอเค ได้เท่านี้แหละ คุณได้ไพ่เมเจอร์หนึ่งสองสาม แล้วประเด็นนะ เดี๋ยวนะ ไพ่มันมีความสอดคล้องกันแบบ เนี่ย Justice กับ Seven of Wands Hermit กับ The Fool นี่ นี่ อ๋อ คุณเป็นคนแบบไหนเหรอ เอาที่เห็นชัดเลยแบบชัด คุณชอบความยุติธรรม ถ้าคุณโดนเอาเปรียบแล้วก็คุณจะเรียกร้องทันที เช่น ต่อแถวจ่ายเงินแล้วมีคนมาแซงคิวคุณ คุณจะสามารถที่จะบอกเขาได้เลยว่า ขอโทษนะคะ แซงคิวค่ะ กรุณาต่อคิวค่ะ อย่างเงี้ย อืม จะไม่ยอม จะไม่ยอม อะไรที่แบบถูกโกง หรือคุณดูแล้วมันไม่ยุติธรรมกับคุณเลย รวมถึงบุคคลรอบข้างด้วยนะ คุณพร้อมที่จะลุกขึ้นบอกเขาว่า มันไม่ใช่แบบนี้ เห็นแบบเนี้ย ดูสิ คุณถือไม้จะไปฟาดเขาแล้วอะ ไม่ยุติธรรมหรอ ฉันพร้อมฟาด อย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียส อยากให้ทุกอย่างมันถูกต้อง เอิ่ม เป็นเหตุเป็นผล เวลาคุณคิดอะไรมันจะมีเหตุและผล ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ตัดสินใจอะไรต่างๆของคุณ คุณจะมองถึงความถูกต้องเป็นหลัก อืม เอ่อ ใน ในบางคน อันนี้ในบางคนจริงๆอะค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายที่เข้ามาดู แล้วเลือกกองนี้ คุณเพิ่งบวชมาแล้วเพิ่งสึกมาหรือเปล่า เพราะมันขึ้น Hermit กับ The Fool ไง เหมือนเพิ่งบวชแล้วสึกมานะคะ ถ้าจริง ถ้ามีอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่เนาะ อาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว เข้าวัดทำบุญ สวดมนต์ เป็นคนที่ค่อนข้างมีอิสระ อะไรที่อยากทำทำ อะไรที่ไม่อยากทำไม่ทำ อย่ามายุ่ง อย่างนั้นนะ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ ไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบ ถ้าอยากจะทำทำเอง แต่พื้นฐานที่คุณทำอ่ะ คุณทำด้วยความแบบถูกต้องนะ ไม่ได้เป็นการแบบเอาแต่ใจแล้วก็เอาเปรียบใครอ่ะ ไม่ใช่ คุณดูว่าโอเค มันไม่ได้กระทบกับใคร แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณชอบคุณก็ทำนะคะ อืม ถ้าในบางคน เอ่อ มี มีอันนี้ไหมคะ มี เอ่อ ญาติผู้ใหญ่ คนที่อายุมากกว่า เขา เขาชอบดูแลคุณ อืม อันนี้เห็นในบางคนนะคะ ชอบดูแลในที่หมายถึงว่า อารมณ์เหมือนแบบ ถ้ามีคุณย่า คุณปู่อะไรอย่างเงี้ย คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย เขาอาจจะแบบ แอบให้เงินค่าขนมคุณ คอย support คุณ คอยดูแลคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะ อีกทีก็นั่นแหละ ชอบ ชอบอยู่คนเดียว พื้นฐานเป็นคนธรรมะธัมโมเหมือนกันนะ แบบว่าสวดมนต์เข้าวัดทำบุญอะไรแบบนี้นะคะ อืม เป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองชอบอ่ะ อืม จริงๆเห็นค่อนข้างชัดเลยเหมือนแบบ เป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะทำว่าแล้วเนี่ย คุณไม่ได้มานั่งรอเพื่อนนะ คุณสามารถที่จะเดินและทำมันเลย สมมุติว่า อืม จบม หก กำลังจะเข้ามหาลัย เพื่อนเลือกคณะนี้มหาลัยนี้ แต่คุณบอกไม่ คุณอยากไปด้านนี้คณะนี้รมหาลัยนี้คุณก็เลือกเลย ไม่ได้ต้องรอว่าต้องมีเพื่อนไปด้วย ต้องอยู่กับเพื่อนอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นคนที่ ไม่ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง คุณค่อนข้างรับมือได้ดี โอเค เปลี่ยนเลย ฉัน ฉันดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยในบางคนไม่ ไม่ชอบ ไม่ คือถ้า ถ้ามีคนรัก มี มีคนที่ชอบ คุณจะ จะให้เขาแบบ จะยังไม่ได้ขอเป็นแฟน จะยังก็คุยคุยกันไป ไม่ได้อยากที่จะมีแฟนตอนนี้ ไม่ได้อยากที่จะมี มีการผูกมัดอะไรแบบนี้ค่ะ อื เห็นประมาณนี้ กินง่ายอยู่ง่าย กินง่ายอยู่ง่ายอะไรก็ได้ แต่ต้องยุติธรรมนะ สมมติถ้ามีพี่น้องอย่างเงี้ย คุณแม่ทำไข่ต้มให้ ถ้าทุกคนได้หนึ่งฟอง คุณก็ต้องได้หนึ่งฟอง ถ้าน้องได้สองฟอง คุณต้องได้สองฟอง คือคุณแม่จะมาต้มไข่ให้น้องสองฟอง คุณหนึ่งฟองไม่ได้ <laughs> คุณประท้วงนะคะ อืม คุณเป็นคนประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เหมือนอยากจะบอกอะไรหรอ Queen of Cups พื้นฐานคุณเป็นคนอ่อนไหวง่าย ถึงแม้ดูคุณกล้า ดูรับมือได้กับทุกปัญหา ดูพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้อะไรก็ตาม แต่ว่าลึกๆแล้วดูแบบ เออ เป็นคนอ่อนไหวง่าย อารมณ์มีความเซนซิทีฟ อาจจะในบางคนอาจจะแบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง แต่เป็นคนมีเสน่ห์นะ เชื่อว่ามีคนแอบชอบคุณเยอะอะค่ะ อืม Queen of Cups เนี่ย มีเสน่ห์ ใครๆก็ชอบ คุณต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนรอบตัวหรือหลายๆคนรู้สึกว่า เออ แบบน่ารักจัง อาจจะเป็นที่คุณแบบผดุงความยุติธรรมอยู่ก็ได้นะ หมายถึงว่าทุกครั้งที่มันมีเรื่องอะไรแล้วคุณไม่โอเค คุณพร้อมที่จะลุกขึ้นพูด อาจจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่คนรอบข้างแบบ ว้าวอะ แบบ เออ คุณกล้าพูด คุณกล้าที่จะยืนแล้วบอกว่าแบบ อันนี้ไม่เห็นด้วยอะไรแบบเนี้ยนะคะ กองที่สาม เห็นแค่นี้ เหมือนจะอ่านง่ายแต่ก็อ่านยาก เพราะว่าไพ่ major ขึ้น สามใบ court card อีกหนึ่ง minor อีกหนึ่ง อ่านยากอยู่นะคะ ก็เห็นประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะ จะ จะตรงเนาะ ถ้าไม่ตรงก็ขออภัยนะคะ ถ้าไม่ตรงลองเลือกกองอื่นดูนะนะคะ อาจจะแบบเลือกผิดกองได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ